หากวันเวลาของชีวิตเดินทางยาวนานผ่านร้อนผ่านหนาวมาถึง แปดสิบสี่ ปี สำหรับบางคนผีเสื้อในใจที่เคยโผบินเริงร่าอาจถึงเวลาหุบปีกทิ้งร่าง บางตัวปีกบางจนพยับปีกไม่ไหว แต่สำหรับชายชราผู้นี้ ผีเสื้อในใจยังคงพยับปีกโบยบินสร้างคุณูปการก่อเกิดสุขแก่สังคม แต่ละชั่วโมงที่เคลื่อนผ่าน ไม่เคยเดินทางผ่านไปอย่างไร้ค่า นี่คือเรื่องราวของชายชราผู้ดำเนินเวลาแห่งชีวิตด้วยคติที่ว่า ความสุขของคนวัยชรา สาระแห่งชีวิตอยู่ที่การกระทำ หกสิบ ปีก่อนเด็กหนุ่มคนหนึ่งท้าทายความไม่เก่งของตัวเองโดยการสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมแพทย์ แต่เขาคงไม่นึกว่าการท้าทายครั้งนั้นจะเป็นก้าวแรกของการท้าทายครั้งต่อๆไปอีกหลายครั้ง ความมุ่งมั่นดึงพลังแห่งความขยันจนมีชัยเหนือความไม่เก่ง เด็กหนุ่มเริ่มมีคำนำหน้าว่านายแพทย์ ความมุ่งมั่นได้กลายเป็นพลังผลักดันสำคัญเมื่อนายแพทย์หนุ่มแห่งโรงพยาบาลศิริราชต้องสูญเสียคนไข้ในความดูแลไปด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ที่กำลังระบาดหนัก ในช่วงเวลาที่การแพทย์ไทยยังขาดองค์ความรู้ในการวินิจฉัยโรคอย่างทันท่วงที นายแพทย์หนุ่มตัดสินใจเดินหน้าทำความรู้จักกับผู้ร้ายสาเหตุของโรคระบาดนานาชนิดที่ชื่อว่า ไวรัส ศึกษาค้นคว้าวิจัยจนกลายเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะทางโดยเฉพาะไวรัสไข้หวัดใหญ่ ความรู้จากต่างแดนที่เขานำกลับมาดำเนินงานห้องปฏิบัติการไวรัสวิทยาโรงพยาบาลศิริราชนายแพทย์หนุ่มท้าทายไวรัสทุกสายพันธุ์ที่บุกรุกเข้ามาในประเทศไทย
เราจะรู้ได้ยังไงว่าไวรัสตัวนี้ชื่อว่าอะไร ไวรัสตัวนี้ก่อโรคอะไร ถ้าเราไม่มีแลบไวรัส
อาจารย์ประเสริฐทองเจริญเนี่ยเป็นคนแรกนะ ที่ พยายามว่าจะแยกเชื้อไข้หวัดใหญ่รัสเซียได้ยังไง ตอนนั้นก็แค่รู้แต่ว่ามีไข้หวัดใหญ่ระบาด ตัวเชื้อหน้าตายังไงก็ไม่รู้ อาจารย์ก็ต้องไป หาเครื่องไม้เครื่องมือง่ายๆ แล้วก็ลงมือทำเองเลย จนในที่สุดเนี่ยศิริราชก็แยกเชื้อไข้หวัดใหญ่รัสเซียได้
เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว นายแพทย์ผู้นี้ต้องสูญเสียคนไข้เด็กที่ถูกสุนัขกัดโดยที่ยังไม่ได้ทันวิเคราะห์อาการ ในช่วงเวลาเดียวกันก็มีผู้เสียชีวิตจากการถูกสุนัขบ้ากัดหลายรายทั่วประเทศ ความสงสัยที่แฝงด้วยความมั่นใจทำให้เขาเที่ยวไปเก็บตัวอย่างศีรษะสุนัขต้องสงสัยเพื่อสุ่มหาไวรัสกลายทุกสัปดาห์เป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม ความมุ่งมั่นและความท้าทายที่จะลดอัตราการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยมาตลอด สามสิบ ปีทำให้สื่อต่างประเทศให้สมญานามเขาว่า หมอหมาบ้า Doctor Mad Dog แต่ Doctor Mad Dog ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่หมอหมาบ้าแต่อาจมีนัยยะถึงความมุ่งมั่นอย่างไม่รู้จักย่อท้อของนายแพทย์ผู้นี้ที่มีต่อการบุกรุกของไวรัส เมื่อมีการพบผู้ป่วยเอดส์คนแรกของประเทศเขาเป็นแพทย์คนแรกๆที่ได้ตรวจผู้ป่วยรายนั้นและส่งสัญญาณให้ประเทศได้รับรู้เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จนทำให้ประเทศไทยได้รับการแต่งตั้งจากองค์การอนามัยโลกให้เป็นศูนย์ปฏิบัติการด้านโรคเอดส์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเขาได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้อำนวยการคนแรก และนำมาสู่การช่วยพัฒนาวัคซีนเอดส์ทดลองโดยองค์การอนามัยโลกและกระทรวงสาธารณสุขในประเทศไทย แม้เวลาในชีวิตจะเดินทางมาเกินครึ่งศตวรรษ แต่เขายังคงส่งสัญญาณท้าทายไวรัสอย่างไม่กลัวเหนื่อยหรือท้อแท้
เมื่อหลายสิบปีก่อนทางทีมของท่านอาจารย์ประเสริฐเองเนี่ยเคยมีการคัดแยกเชื้อนะครับ ในส่วนของเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ที่เราเรียกว่าเป็นสายพันธุ์ เอ นะครับแล้วก็มีชื่อว่าเป็นแบงคอกด้วยในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับซึ่งในส่วนของการคัดแยกตรงนี้ส่งผลกระทบทำให้ ในส่วนขององค์การอนามัยโลกเนี่ยนำไปขยายผลในกระบวนการผลิตและส่งต่อเทคโนโลยีของเชื้อตัวนี้ไปสู่การผลิตวัคซีนซึ่งวัคซีนตรงนี้สามารถนำไปใช้ได้จริงในระดับโลกนะครับ
เพราะไม่เพียงแต่ทำงานค้นคว้าวิจัยเพื่อเพิ่มเติมความรู้ แต่นายแพทย์ผู้นี้ยังเผยแพร่ความรู้จากการค้นคว้าวิจัยให้แก่ทุกคน ตำราทางการแพทย์หลายต่อหลายเล่มของเขาได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ
เมื่อก่อนนี้ที่เรา ที่เราเรียนเนี่ยเราส่วนใหญ่ตำรามันเป็นภาษาอังกฤษ นะที่จะมีเขียนเป็นภาษาไทยอยู่บ้างเนี่ยจะจะมีอยู่ไม่มากนัก แล้วเราก็ได้อาศัยเป็นที่พึ่งอ่านง่ายหน่อยเนี่ยนะฮะก็คือ สองเล่มนี้ของอาจารย์ประเสริฐนะครับ อาจารย์จะเขียนไว้ละเอียดละออ จะเขียน เรียกว่าครบแง่มุมของของโรคนั้นๆ
เมื่อเกิดโรคอุบัติใหม่ เขาจะเป็นบุคคลแรกๆที่หน่วยงานด้านสาธารณสุขมาขอคำปรึกษาและให้ร่วมกำหนดแนวทางด้านวิชาการและด้านนโยบาย มูลนิธิส่งเสริมการศึกษาไข้หวัดใหญ่ที่เขาเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเพื่อทำงานเผยแพร่ความรู้เรื่องไข้หวัดใหญ่ซึ่งมีการแพร่ระบาดทุกปีแก่บุคลากรสาธารณสุขและประชาชนทั่วไป ยังคงดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่อง ตลอด หกสิบ ปีแห่งการเป็นแพทย์ ไม่มีแม้สักวันที่เขาผู้นี้จะไม่ใช้ความรู้เพื่อยังประโยชน์อันทรงคุณค่าแก่วงการวิทยาศาสตร์การแพทย์และการสาธารณสุขของประเทศ ความมุ่งมั่นในการทำงาน ผลงานวิจัยและองค์ความรู้ใหม่ๆที่เขาค้นพบได้รับการตอบแทนด้วยรางวัลแห่งคุณูปการมากมาย รวมถึงรางวัลแห่งความภาคภูมิใจสูงสุด เหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยา แม้วันเวลาในชีวิตจะเดินทางมาถึง แปดสิบสี่ ปีแล้ว แต่นายแพทย์ผู้นี้ ยังคงมีผีเสื้อพยับปีกงามอยู่ในใจ ด้วยความสุขที่ได้ทำประโยชน์ และประโยชน์นั้นได้ทำให้ผู้อื่นมีความสุข สมดังคติที่ว่า ความสุขของคนวัยชรา สาระแห่งชีวิต อยู่ที่การกระทำ ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์ประเสริฐทองเจริญ